สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแบ็ค edwin กับช่อง Edwin Official เช่นเคยนะครับผมและแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ gaming gear ชั้นนำระดับโลกนะครับนั่นคือ Logitech นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ3ตัวหน้าผมวันนี้นะฮะโอ้โหยืนกันแบบว่าหม่ำเท่งโหน่งกันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเมาส์นะครับผม Logitech เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วกันผมใช้คำว่าเป็นเวอร์ชันใหม่เพราะว่าผมว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัว Logitech รุ่นนี้อยู่แล้วนั่นคือ Logitech G Pro นะครับผมเอาเจ้า Logitech G Pro ถูกต้อง Logitech G Pro แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนั่นคือตัว Pro 2 Lightspeed นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Pro 2 Lightspeed เนี่ยความเจ๋งของ Pro 2 Lightspeed คืออะไร ที่ตอนนี้เนี่ยคือทางข้อมูลที่ทาง Logitech เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าผมยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไอตัว Pro ธรรมดามันก็ดีแล้วนะ แต่แล้วทำไมถึงมี Pro 2 Lightspeed ออกมานะครับเขาเคลมมาว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Pro 2 เนี่ยมันถูกอัปเกรดมาจากรุ่นแรก แล้วก็อัปเกรดมาให้เป็นรุ่นล่าสุดที่ทำออกมาได้ดีเขาบอกว่าดีมากๆเลยซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีของมันเนี่ยอย่างแรกเลยคือ Power Play ครับอนาคตเนี่ยมันจะมีแผ่นรองที่เป็นระบบ Power Play คือต่างประเทศว่าต่างประเทศเขาใช้กันแต่ไทยยังไม่เข้านะครับคือเหมือนกับว่าเป็นแผ่นรองที่เราเนี่ยปกติเราใช้เมาส์ wireless เนี่ยมันต้องชาร์จถูกไหมครับแต่ว่าระบบ Power Play เนี่ยมันจะมีแผ่นรองเมาส์ที่ถูกมาเล่นคู่กันเป็นเพียงแค่แผ่นรองเมาส์ให้เราวางเมาส์ปุ๊บ มาชาร์จ auto เลยความเจ๋งมันอยู่ตรงนั้นเลยแหละครับนี่คือระบบ Power Play ส่วนไซส์เมาส์เนี่ย ผมรู้สึกว่าเมาส์มันค่อนข้างจะเล็กลง ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันเล็กลงคือมันเล็กเท่าไอตัว Pro ธรรมดาแหละมั้งมันคือเท่ากันเลยเท่ากันเลยจะว่าเท่ากันเลยพอดีผมจับเมาส์ไอ้ผมจับอีกตัวนึงผมเล่นเมาส์ใหญ่กว่านี้เอาง่ายมันคือตัว Pro ครับแต่มันเป็น Pro 2 Lightspeed ถูกอัปเกรดใหม่อัปเดตฟังก์ชันในการชาร์จความอึดของแบตเตอรี่แล้วก็ตัว receiver เนี่ยตัวส่งสัญญาณเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคือตัวย่านการส่งสัญญาณดีขึ้นกว่าเดิม receiver เป็นตัว receiver ใหม่ที่แน่คือการชาร์จเนี่ยเป็น Type C นะครับแล้วก็ลูกกงลูกกี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยคือระบบภายในทุกอย่างเป็นใหม่ๆหมดยกเว้นอย่างเดียวที่ยังเหมือนเดิมนั่นคือหน้าตาของเขายังคงเหมือนเดิมนะครับแน่นอนครับว่า DPI เจ้าตัวนี้เนี่ยปรับได้นะครับผม 32,000 DPI นะครับอันนี้ปรับได้สูงสุดนะแล้วก็เป็นฮีโร่นะครับฮีโร่ 24K ตัวใหม่ด้วยนะครับอันนี้นะครับอ๋อไม่ใช่ฮีโร่ 24K เป็นฮีโร่2แล้ว นะครับเซนเซอร์ของเขาเป็นฮีโร่2นะครับเป็นเซนเซอร์ใหม่แล้วและแน่นอนว่าเขาเนี่ยวันนี้เนี่ยครับมากัน3คนแบบหม่ำเท้งโหน่งฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมา3สีครับเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่มา3สีใครชอบสีดำแบบโทนเข้มๆหล่อๆก็ต้องสีดำนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบขาวๆ clean ๆแบบหรูๆก็ต้องสีขาวแต่ถ้าใครแบบว่าชอบแบบสายแบบเฮ้ยโหพี่ผมอยากได้ colorful อะขาวดำมันดูแบบธรรมดาไปมันดูแบบไม่โฉบเฉี่ยวกับผมอะงั้นคงไม่พ้นครับนี่สีชมพู ตัวนี้นะครับผมและแน่นอนว่าคือเจ้าตัวนี้เนี่ยครับเจ้าตัว Pro 2 Lightspeed เนี่ยคือระบบฟังก์ชันเนี่ยคือเป็น Light Force นะคือคุณผู้ชมสามารถปรับไฟได้มากกว่าเดิม แล้วรู้สึกว่าปรับได้โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามารถปรับได้ในทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน Driver Logitech G Hub นะครับสามารถเข้าปรับได้เลยนะครับนี่อันนี้คือฟังก์ชัน full function เลย ความเจ๋งของเขาอย่างที่บอกเลยคือ ผมว่านะถ้าสำหรับผมนะมันคือการส่งสัญญาณที่เร็วขึ้นครับแล้วก็ตัวบลูทูธหรือ receiver เด่นดีขึ้น คือมันทำให้ตัวย่านของการส่งสัญญาณดีขึ้นแล้วก็ละเอียดยิ่งขึ้นครับคือจากที่เราเคยใช้อ่ะคือผมว่ามันก็ละเอียดแล้วนะแต่แค่ว่าเขาทำมาให้มันละเอียดขึ้นกว่าเดิม ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ คือมันก็เร็วมากพอแล้วเร็วอยู่แล้ว แล้วก็แทบจะใช้คำว่าไม่มีปัญหาเลยกับบลูทูธมันอะซึ่งผมเลยงงว่าที่เขาทำเพิ่มมาเพราะอยากให้มันสุดๆไปกว่าเดิมอีกหรือเปล่า หรือว่าความเจ๋งของมันเนี่ยมันจะต้องดีกว่าของที่เราใช้อยู่ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับเจ้าตัว Pro 2 ตัวนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ใช้งานแบบเต็มๆนะครับคือยังไม่ได้เอาไปใช้แบบ20 ชั่วโมงขึ้นอย่างเงี้ยยังไม่ถึงนะมีลองใช้แค่ชั่วโมงชั่วโมงซึ่งมันก็เร็วแล้วอะคือผมว่ามันก็เร็วเร็วชิบหายแล้วอะก็เลยฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับเจ้าตัว Pro X 2 Lightspeed ตัวนี้ที่เขาเพิ่งพัฒนามาใหม่ แต่ที่สำคัญที่แน่ที่ผมลองแล้วเลยอย่างหนึ่งเลยแบตอึดขึ้นแบบเห็นได้ชัด อันนี้ผม confirm แล้วก็ชาร์จไวขึ้นด้วย เพราะว่าเจ้าตัว Pro X ตัวเก่าเนี่ยคือ G Pro ตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้ชาร์จไวเท่าตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น Pro 2 Lightspeed แล้วปุ่มตัวชาร์จเป็น Type C ด้วยมั้งมันเลยชาร์จเร็วกว่าเดิม มันชาร์จเร็วกว่าเดิมมากๆครับผมใช้คำว่ามันชาร์จเร็วกว่าเดิมมากๆฝากด้วยเจ้าตัว G Pro X Lightspeed ราคาเสนอค่าตัวอยู่ที่ 4,190 บาทนี่นะครับผมราคามาน่ารัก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 มี 3 สีให้เลือกนะคุณผู้ชมนะครับนั่นคือขาวดำชมพู ส่วนถ้าให้ผมเลือกผมเลือกสีชมพูครับเพราะมันหล่อจัด ผมเลือกสีนี้ เพราะเวลาวางบนโต๊ะคอมเราด้วยแม่งเท่แม่งเท่มากผมบอกมันเท่มากนะครับฉันฝากด้วยครับกับเจ้าตัว Logitech รุ่นใหม่ Pro 2 Lightspeed วันนี้ผมแบงค์มีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ